สวัสดีครับ พบกับส่องกราฟหุ้นน่าสนใจ สาม ตัว อี พี ที่สี่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ มาดู กราฟเซตกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู กราฟหุ้นที่เราจะส่องนะฮะ อ่ะมาเริ่มต้นดูกราฟเซตกันนิดนึงนะครับสำหรับ อี พี นี้ วันนี้นะครับสรุปว่าเซตนะครับปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่สี่ นะฮะ ถือว่านะครับถือว่าปิดหลุดแนว นะครับปิดหลุดแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ ทำโลของวันนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับสุดท้ายเด้งมาปิด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนาะ คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ก็เป็นแนวรับเหมือนกันนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับเขาเด้งขึ้นมาปิดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับก็ ก็พอที่จะนะครับก็พอที่จะได้ลุ้นอยู่นะครับก็พอที่จะได้ลุ้นได้ลุ้นอยู่หมายความว่าถ้าเกิดวันจันทร์นะครับ เปิดมาเขียวนะครับ แบบนี้ก็ยังพอได้ลุ้นต่อนะครับได้ต่อลมหายใจที่จะลุ้น แนวโน้มนะครับได้ rebound ขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าวันจันทร์นี้ยังไม่สามารถยืน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับมันก็จะกลับลงมาหา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะฮะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดูตอนวันจันทร์นะครับ อ่ะมาเลยนะฮะสำหรับ ส่องกราฟหุ้น ใน อี พี นี้นะครับก็ อี พี นี้จะมีสองตัวนะครับจะมีสองตัว จะมีไม่ถึงสามตัวนะครับ เป็น อี พี อีก อี พี หนึ่งนะครับที่ หาหุ้นมาส่องกราฟให้ดูนะครับยังไม่ครบสามตัวนะครับอันอันนี้เอาแค่สองตัวนะครับอ่ะมาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นหุ้นตัวนี้นะฮะ หุ้นประพัฒนะครับ พี อาร์ เอ พี เอ ที นะครับหุ้นประพัฒ สำหรับหุ้นประพัฒนะครับอันนี้เป็นกราฟนะครับ กราฟของหุ้นประพัฒ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าทรงกราฟของตัวนี้นะครับ ก็เท่าที่เห็นเนาะข้อมูลกราฟตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเข้าตลาดมาได้ประมาณนะครับ ก็เข้าตลาดมาตั้งแต่พฤศจิกานะครับประมาณ ประมาณพฤศจิกานะฮะประมาณนั้นตุลาที่ซ้ำไปนะครับตอนเข้ามานะเข้ามาตุลา เข้ามาตุลาก็มาถึงตอนนี้ก็ถือว่าผ่านมาหลายเดือนอยู่นะครับ เรามาดูทรงกราฟกันนะครับตั้งแต่เข้าตลาดมาเนาะก็จะเหมือนกับแบบถูกเทขายลงมานะครับแล้วก็เริ่มสร้างอ่าเริ่มทำทรงไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกรอบไซด์เวย์นะฮะ ลักษณะของตรงแถวนี้นะครับจะเป็นกรอบไซด์เวย์ เนี่ยนะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับแบบนี้จะเป็นกรอบ sideway ก่อนพอเข้าตลาดนะครับถูกเทขายลงมาแล้วก็เริ่มวิ่งในกรอบ sideway แล้วก็เริ่ม ทะลุแนวต้านไปสู่ขาขึ้นนะพอไปสู่ขาขึ้นเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ทำ high สูงสุดนะครับก็เป็นก็เป็น new high นะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ พอถึง หนึ่งจุดเก้าห้า ก็เริ่มนะครับปรับย่อลงมานะครับมี rebound ระหว่างทางนะครับแล้วก็ ลงมาอยู่ดีนะฮะ ลงมาอยู่ดีจนมีวันนี้นะครับวันนี้วันที่แท่งเทียนมีไส้เทียนด้านล่างยาวๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวันที่ตลาดลบห้าสิบกว่าจุดวันนั้นนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ปิดออกมาเป็นแท่งแบบนี้นะครับวันถัด มานะครับเกิดเป็นแท่งเทียนแบบคล้ายๆแบบ อ่าใกล้ใกล้ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับโดจินะครับแต่ว่า รู้สึกจะมี อ่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเป็นโดจินะครับ พอดีมองไม่ชัดนะครับอ่ะเป็นเป็นแท่งเทียนโดจินะครับแล้วก็ เหมือนจะพักตัวนะครับแต่สุดท้ายนะครับ พองบนะครับพองบ ประกาศออกมานะครับพองบประกาศออกมา ปรากฏว่าอะไรฮะปรากฏว่า กำไรนะครับกำไรลดลงเยอะนะครับกำไรลดลงลดลงเยอะนะครับก็เลยแบบ พอวันถัดมานะครับก็เลยเปิดเทลงนะครับ มาเป็นแท่งนี้เลยนะฮะ แล้วพออีกสามวันถัดมานะครับก็คือ ก็คือปรากฏว่านะครับวันสุดท้ายนะครับวันนี้ ตัวประพัดนะครับเป็นแท่งเขียวเด้งขึ้นนะฮะเป็นแท่งเขียวเด้งขึ้นนะครับปิดไฮของวันพอดีนะครับคือลักษณะแบบนี้นะครับจะบอกว่า อะไรก็ตามนะครับถ้ามัน ตกใจหรือว่าถ้ามันแบบมีผลกับเกี่ยวกับงบประกาศออกมาแล้วมันไม่สวยมันดูไม่โอเคนะครับมันแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลามันแบบเกิดการเทลงแบบเปิดมีแก็บช่องว่างแบบลึกๆแบบนี้นะฮะ จะบอกว่าไอ้พวกงบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นลักษณะเหมือนข่าวที่ทำให้เราแบบ ตกใจระยะสั้นนะครับ ดังนั้นถ้าดูจากตอนนี้นะครับ ประพัดเนี่ย ถ้าดูจากแท่งเทียนวันล่าสุดซะด้วยด้วยนะฮะจะเห็นว่า เขาเริ่มกลับแล้วนะครับเขาเริ่มกลับแล้ว ดังนั้นนะครับผมก็จะมองว่าตัวนี้นะฮะจากนี้ไปนะครับเขาก็ค่อยเขาจะค่อยๆกลับขึ้นนะครับ เขาจะค่อยๆกลับขึ้นไปในทิศทางของขาขึ้นนะฮะ ดังนั้น ถือว่านะครับถ้าจะมองเป็นในเรื่องของแง่ของการเก็งกำไรนะครับ ผมว่าช่วง หลังจากนี้จะน่าสนใจนะครับหลังจากนี้จะน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ พอเขาผ่านช่วงที่แบบ อ่า เรื่องของการตกใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบการเงินอะไรก็ดีนะฮะพอมันผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเหมือน แบบเหมือนเหมือนรับรู้แล้วอะครับสุดท้ายมันก็จะ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับกลับขึ้นไปแถวๆบริเวณใกล้ๆที่เดิมนะฮะ คือตอนนี้ถ้ามันกลับขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยมันต้องกลับมาปิดแก็บบริเวณ หนึ่งจุดหกสาม ได้นะแต่ก็อาจจะใช้เวลาอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าปิด วันเดียวแล้วก็ขึ้นไปปิดแก็บเลย นะอันนี้มันก็อาจจะดูรวดเร็วเกินไปนะครับคือมันก็แล้วแต่แหละนะฮะแต่ว่า ถ้าจะให้แบบเอาแบบปกตินะมันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับมีย่อบ้างขึ้นบ้างแต่ว่าถ้ารันไปเรื่อยๆนะครับรอไปเรื่อยๆมันก็จะแบบ กลับขึ้นไปแถวๆบริเวณใกล้เคียงกับที่มัน ลงมานั่นแหละ สำหรับ ตัวนี้นะครับผมมองอย่างนี้ และถ้าถามว่านะครับถามว่า ไฮสูงสุดที่เคยทำไว้นะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า นะมันถึงเป้าหรือยังนะจริงๆเนี่ยระยะความยาวของ ช่วงไซด์เวย์เนี่ยนะถ้าพลิกขึ้นไปเป็นแนวตั้งนะ เนี่ยผมว่าไอ้ หนึ่งจุดเก้าห้า นี่แหละมันก็คือถึงเป้าของรอบ รอบอ่าทรงนี้แล้วนะฮะ มันถึงเกิดการเทลงมานะครับเกิดการปรับลงมานะแต่พอรอบเนี้ยจะเป็นจะเปรียบเสมือนรอบใหม่นะครับ รอบนี้จะเปรียบเสมือนรอบใหม่ที่กำลังเริ่มขึ้นนะเริ่มขึ้น เริ่มแบบตั้งหลักนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการมองเป็นรอบใหม่นะครับ อ่ะยังไงก็ตามนะครับ อันนี้ผมก็ มุมมองในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใครจะ อ่า ยังไงนะครับก็ลองนำไปทำการบ้านต่อดูนะฮะ อ่ะตอนนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านกันนะสำหรับตัวประพัฒน์นะครับ ตอนนี้นะฮะแนวรับแนวต้านนะฮะ คือถ้ามองนะตอนนี้ผมว่าแนวรับจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แนวรับจะอยู่แถวๆนี้นะครับแถวนี้ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแนวรับ แนวรับจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ส่วนแนวต้านนะครับ ส่วนแนวต้านก็น่าจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ หนึ่งจุดนะครับแถวๆนี้ หนึ่งจุดสี่หก นะครับราคาปิดตอนนี้ หนึ่งจุดสี่สอง เนาะ นะครับอ่ะแนวรับ หนึ่งจุดสามเก้า แนวต้าน หนึ่งจุดสี่หก นะครับ แล้วก็ถ้าอีกแนวหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นแนวนี้ หนึ่งจุดห้าหก นะครับอ่ะ ก็ถือว่า แนวต้านจะเป็น หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดห้าหก นะครับแนวรับจะเป็น หนึ่งจุด สามเก้า นะครับอ่ะ ยังไงก็ลองนำไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัวหุ้นประพัฒน์นะฮะ อ่ะมาดูตัวที่สองกันเลยนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ M O R E นะครับตัว M M O R E นะครับ ไอตัวนี้นะครับ M O R E ถ้าดูจากกราฟนะครับ จะเห็นว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเนี่ย อันนี้คือเส้นที่ขีดไว้นี่เป็นข้อมูลเดิมนะครับที่ได้วิเคราะห์ไว้นะคือถ้ามองจากกราฟนะฮะภาพรวมอะตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับจะเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับถ้ามองภาพรวมนะ ก็เวลาเราขีดเส้นมันเฉียงขึ้นมันก็ยังเป็นขาขึ้นนะฮะ พอถึงช่วงหลังๆนะครับเห็นไหมครับที่เขาปรับ ลงมาเรื่อยๆครับมันเปรียบเสมือนการปรับฐานนะครับซึ่ง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปรับฐานมันลึกนะครับคือจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับทำไมหุ้นเวลาปรับฐานบางตัวถึงปรับไม่ลึกบางตัวถึงปรับลึกนะครับ ให้สังเกตแนวโน้มก่อนหน้านะครับหรือว่าคลื่นก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นไปถึงสุดแล้วก็ปรับลงมานะครับสังเกตนะครับช่วงนี้นะ เนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้นะครับที่มันขึ้นนะครับเห็นไหมขึ้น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 มาถึงตรงเนี้ยนะ ถามว่าจากตรงเนี้ยขึ้นไปตรงเนี้ย สูงเท่านี้นะครับเวลามันปรับ นะครับเวลามันปรับลงมานะครับ เวลามันปรับลงมา มันย่อมปรับลึกนะครับเพราะว่าจากตรงเนี้ยขึ้นไปตรงเนี้ยมันมันสูงนะฮะแล้วดูจาก ไอตัวยอดก่อนหน้าเห็นไหมยอดก่อนหน้าจะอยู่บริเวณนี้เองนะ อยู่บริเวณแถวๆหนึ่งบาทเองนะครับ เนี่ยยอดนี้ยอดเนี้ยถ้าตีเส้นก็คืออยู่แถวๆบริเวณหนึ่งบาทเองและไอ้ตรงเนี้ยครับเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปเยอะครับขึ้นไปถึงตั้ง หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่เก้า อะครับ นะฮะเวลามันปรับลงมานะครับ มันก็ น่าจะต้องปรับลงมาลึกนะครับดีไม่ดีนะฮะถ้าเอาแบบว่า ถ้าแนวโน้มมันแบบ จะลงมาเรื่อยๆนะมันก็อาจจะลงมาถึงหนึ่งบาทเลยก็ได้นะครับตัวเนี้ย อันนี้คือถ้ามองจาก ตัวอ่ายอดของคลื่นก่อนหน้านะครับที่ทำไว้นะมาเปรียบเทียบน่าจะเห็นว่าเนี่ยมันมีโอกาสลงมาถึงหนึ่งบาทเลยนะตัวนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ ผมมองว่านะครับ อาจจะไม่ถึงหนึ่งบาทก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า วันล่าสุดนะครับมันเกิดลักษณะเหมือน นี่นะฮะมันเกิดลักษณะเหมือน เป็นแท่งเทียนที่ ที่บ่งบอกว่าจะกลับตัวขึ้นนะครับก็คือแท่งเทียนวันนี้นะครับ ปิดแท่งสีเขียวแต่ว่าแท่งก่อนหน้านะมันปิดแท่งแดงยาวนะครับไอ้สีเขียวนะครับถูกแท่งแดงยาวๆก่อนหน้าคุมอยู่นะครับหมายถึงว่ามันสูงกว่ามันยาวกว่านะฮะ แบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของทรงกราฟที่ไอ้ทรงแท่งเทียนที่แบบว่าบ่งบอกว่าจะกลับตัวขึ้นนะครับดังนั้น ก็จะให้มองเป็นในลักษณะของการเก็งกำไรนะครับเวลาเห็นแบบนี้นะ ก็คงจะมองเป็นในลักษณะการเก็งกำไรเพราะว่าถ้ามันขึ้นได้ต่อเนื่องจริงๆโอเคมันก็จะสุดที่ที่บริเวณแถวนี้นะครับ แล้วมันก็จะกลับขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเพื่อแบบ เหมือนกับขึ้นเพื่อ rebound แบบสั้นๆอ่ะ เพื่อให้เราได้เก็งกำไรอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลับลงมานะฮะกลับลงมาแถวหนึ่งบาทอีกแล้วอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นนะครับณตอนนี้ถ้าถามว่าความน่าสนใจระดับไหนคือเป็นระดับของการเก็งกำไรสั้นนะครับ อาจจะอยู่ในประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะฮะรู้เรื่องนะครับ หนึ่งถึงสาม วันน่าจะรู้เรื่องนะครับถ้าแบบว่า ถือรออะไรประมาณนี้นะครับถ้ามองในแง่เก็งกำไรนะท่านภายในหนึ่งในสามวันมันสามารถยกโลต่อได้แสดงว่ามันจะเลือกทางขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันเนี่ย มันแบบเด้งแล้วมันถอยอะนะฮะมันก็อาจจะลงมาจนถึงหนึ่งบาทได้นะครับแต่อันเนี้ย จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าพยายามดูตรงบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไว้ให้ดีนะครับถ้าตราบใดที่มันยังอยู่เหนือราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่ะโอกาสที่มันจะเลือกไปทางขึ้นอ่ะมีสูงมากนะครับ ดังนั้นเรา ต้องมองว่าใช้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นตัวตัดสินนะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดจากนี้ไปอ่ะยังไงก็ กลับเป็นขึ้นแน่นอนนะครับกลับไปขาขึ้นแน่นอน นะฮะสำหรับตัวนี้อ่ะ คิดว่านะครับน่าจะเหมาะกับใครที่ชอบสายเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับสายซิ่งสายเก็งกำไรนะฮะ ก็ก็ลองดูตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะตอนนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านของตัวนี้กันนะครับตัวมอนะฮะ แนวรับแนวต้านตอนนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราลบข้อมูลนะครับ ก่อนนะอ่ะ แนวรับนะครับแนวรับจะเป็นจุดเดิมนะครับบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับแนวรับนะ แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กับแนวรับใกล้สุดนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับประมาณนี้ นะครับแนวแนวรับใกล้สุดน่าจะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะ อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นแนวรับส่วนแนวต้านนะ ส่วนแนวต้านแน่นอนว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ แนวต้านต้องเป็น หนึ่งจุดสอง แน่นอนนะครับ แนวต้านต้องเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับกับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับอ่ะสำหรับตัวนี้เนาะ แนวต้านนะครับ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสองห้า แนวรับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับอ่ะยังไงลอง นำไปทำการบ้านต่อนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะสั้นๆแค่นี้นะครับ อี พี นี้ เพราะว่า อ่า พูดสั้นๆนะครับกระชับกระชับนะครับก็เอาเอาคร่าวๆนะครับเพราะว่า สำหรับ หุ้นนะครับทั้งทั้งสองตัวในวันนี้นะครับก็ ไม่ได้มีอ่า รูปทรงอะไรนะครับที่แบบโดดเด่นที่จะสามารถวัดหาเป้าหมายได้นะครับก็เลยคิดว่าอ่ะ จับมามองในเชิงของการเก็งกำไรแล้วกันนะครับถ้าใครแบบชอบเล่นสั้นๆนะฮะ ก็ถือว่าสองตัวนี้ น่าสนใจนะครับน่าสนใจอ่ะส่วนตัวแรกอาจจะดูแบบ อ่าสามารถถือได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ นะครับอาจจะมองแบบเก็งกำไรสั้นๆนะครับแต่ว่าต้องดูก่อนนะถ้าเกิดว่า มันขึ้นแล้วมันยกเรื่อยๆแล้วมันไม่ลงนะแสดงว่า เดี๋ยวมันก็จะรันต่อได้นะฮะ อ่ะยังไงลองนำไปทำการบ้านดูนะครับทั้งสองตัวผมก็ยังจัดว่า เป็นหุ้นที่อ่า ราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงอ่ะราคาประมาณนี้แล้วก็แบบ เป็นหุ้นลักษณะเหมือนเล่นแบบเชิงเก็งกำไรอ่ะนะฮะ อ่ะยังไง นำไปทำการบ้านต่อดูนะครับผมอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าสั้นๆนะครับสิบห้านาที อ่ะยังไงก็ ไว้ติดตามกันต่อนะครับสำหรับ คลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะครับ ส่วนใครที่นะครับสนใจอยากจะสมัครสมาชิกของช่องนะครับก็สามารถกดสามารถกดได้ที่ลิงก์ คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับจะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะไว้เจอกัน คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ